มีข่าวหลุดเรื่องสิทธิบัตรใหม่เรื่องกล้องหน้าสแกนใบหน้าของ MacBook หลุดออกมาครับผม หลายคนแบบ เฮ้ย กล้องหน้าสแกนใบหน้า Windows มันก็มีใช่ครับผมแต่ตรงนี้เราต้องบอกกันก่อนนะ MacBook ที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่สแกนนิ้วแงะแตะๆแล้วก็ปลดล็อกเครื่อง ตรงนี้มี patent หลุดออกมาแต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะมาใส่กับ MacBook เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หก แต่ตรงเนี้ยเห็นว่ามีหลายสื่อหลายสำนัก แล้วก็engineer บางคนออกมาพูดให้ความเห็นกันว่า ตรงนี้ MacBook เขาน่าจะอยากจะย่อตัวกล้อง Face ไอ ดี ให้มันเล็กลง ไม่ให้มันดูแบบ chunky ใหญ่ๆ แล้วก็มีฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ดีกว่ากล้อง ไอ อาร์ Camera ทั่วไป ซึ่ง Notebook Windows มี ไอ อาร์ Camera ใช่ครับ มีมีมานานแล้วด้วย แต่มันสามารถโดนหลอกการปลดล็อกได้ โดยเอาภาพมาวางไว้ข้างหน้าปุ๊บมันอาจจะปลดล็อกได้เลยนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องระบบการ trigger ทำงาน เดี๋ยวทาง Apple ก็อยากจะได้แบบ เฮ้ย เปิดฟึบมีความรู้สึก seamless เปิดขึ้นมาปลดล็อกได้เลยอะไรอย่างนี้